มาไปเลยค่ะ ฟิลิปปามานี่ไหมล่ะโอ้อันนั้นมันพังเหรอ เว้นแต่ลิดลูก เดี๋ยวแป๊บ ไปเลยเดี๋ยวมาเอาน้องสิลูก มันจะล็อกก่อนนะนั่นไปครับไป มาซาไหวน้ำอีกแล้วจ้ามานี่ก็ ระวังอันเล่นน้ำนะแม่เอม่าก็จะถ่ายเขาให้ถ่ายได้เนาะจ้ะแต่ว่าเราต้องไม่ถ่ายโดนคนเนาะจ้ะก็จะเห็นเรือข้ามฝั่งไปมาจ้ะ อัน มองจอดรถมันบ่ว่างเลยจ้ะก็ต้องมาจอดมองใกล้ๆนะคนมันหลาย วิวข้างนอกก็สวยงามจ้ะก็จะมีแดดมั่งครึ้มมั่งดูตะเวน ตะเวนมันอยากส่งแสงแต่ส่องแสงไม่ได้จ้ะขี้เฟื่อมันเยอะโอ้ยเมฆมันเยอะนะจ้ะ ทีนี้ว่ายได้ประมาณ2 หรือ 3 ชั่วโมงหรือเปล่า2 ชั่วโมงกว่าเนี่ย ก็เด็กน้อยก็หิวข้าวแล้วนะจ๊ะฟิลิปปาหิวข้าวว่าสั่นก็เลยพาหลานมาพักนั่งกินข้าวกันเด้อ เอาอันใหม่เหรอ กินเลยอันนี้นะแม่จะเข็มกินให้ทั้งนั้นนะเอาใหม่ไหม เอาใหม่เหรอ ดูสิไปเมื่อกี้เหรออิสตาเหรอ โอ้เรือโอ้ยโบ๊ทน่ะเรือมาแล้ว ฟ้าได้เกมมาแล้ว เล่นน้ำได้ อ๋อยายเข็มพูดกับโทรศัพท์เล่นน้ำตอน 3:15ป่ะจะตอนนี้ 3:15 20ประมาณนี้แหละเล่นได้2 ชั่วโมงได้ถามฟิลิปปาว่า หิวไหมหิวหรือยังหิวแล้วว่าฉันก็เลยขึ้นมาซื้อฮอทดอกจ้ะฮอทดอกกับขนมปังเนาะเป็นอาหารคนนอร์เวย์ที่แบบ popular ส่วนแม่มากจะกินกาแฟจ้ะ โอ้อากาศก็เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดแต่ก็ดีฝนไม่ตกเนาะ แต่ตกก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกเพราะว่าอยู่ในสระน้ำ เดี๋ยวแม่ฟิลิปปาจะมาตามหลังมาจ้ะ แต่เมื่อกี้ฟิลิปปาบอกว่าเห็นรถแม่ผ่านไปคิดว่าใช่ ผ่านมาก็คือแม่เดี๋ยวแม่ก็เข้ามา โอ๊ยใครพุ่มเปะ ฮะเอาอีกไหม อันบริเวณสระว่ายน้ำก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะอันนี้จะเป็นที่นั่งกินอาหารนะจ๊ะเขาไม่ให้อาหารเราเข้ามา แต่ว่าถ้าอยากเอามาเองต้องนั่งอีกโซนหนึ่งเนาะจ้ะอันนี้กินอาหารข้างในได้ แต่อันนี้ต้องซื้ออาหารเขาอย่างเดียว ก็จะสามสาวก็กินไอศครีมเนาะจ้ะฟิลิปปากิน ข้าวยังไม่เสร็จแม่มาพอดีจ้ะตอนนี้แม่ลูกเพื่อนพากันไปเล่นน้ำอยู่เนาะแม่มากอะได้เวลามานั่งทายสาวๆกินไอศครีมจ้ะเด็กน้อยมันก็มีความสุขกับการที่ได้กินไอศครีมไม่ว่าจะร้อนจะหนาวนะจ๊ะจากนั้นก็เล่นน้ำต่อก็กลับกันประมาณทุ่มทุ่มกว่านี่แหละจ้ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็เลยเอมม่าเลยบอกว่าอยากให้ลูกแฝดไปนอนด้วยว่าซั่นเพราะว่าพรุ่งนี้จะจัดงานวันเกิดเอมม่าเฉพาะลูกครึ่งลูกคนไทยที่รู้จักกันเนาะจ้ะเนาะบัดนี้บางออนเลยว่ากลับไปบ้านก่อนไปกินข้าวก่อนว่าซั่น มาลีโอ มาทางนี้ลูก อาบน้ำเสร็จว่าจะกลับบ้านจ้ะพอดี ให้ขอเด็กแฝดไปนอนกับเอมม่าบางออนเลยบอกว่าให้เด็กน้อยแวะมากินข้าวก่อนนะจ๊ะก็เลยพาเด็กๆแวะมากินข้าวก่อน แล้วค่อยจะไปบ้านแม่เอมม่านะจ๊ะลีโอ เดี๋ยวอาหารขนมให้ลีโอแม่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  นี่
Thank you. That's literally my milk.
มา
Thank you.
อุ๊บเข้ามาอุ๊บเข้ามา
I don't forget to smile.
มานี่มานี่มาเข้ากล้องกับคุณแม่นี่มา มาเข้ากล้องกับแม่นี่มา
Okay.
โอ๊ยมันคือเหม็นเดี๋ยวมันคือแซ่บแซ่บจังไหนมา
That's very cringe, you know.
ลีโอ เหม็น
Okay, it's for you, I did for you, okay.
เธอจะได้ขนมเธอต้องมาเข้ากล้องกับแม่เข้าใจไหม
Jeg føler at det er 2022.
ลีโอนี่นี่นี่
Jeg føler at det er 2022. Det er 2021.
Mamma, jeg får lov med
โอเคไหม ถุงพอแล้วแม่หนูบอกว่าพอแล้ว กินแค่แท่งเดียวพอสั้นเปลืองบางออนเมื่อซื่นบอก พอแล้วค่ะลูกพอแล้ว
Det er cringe.
ถุงหมดแล้ว หมดแล้ว เดี๋ยวแม่ไปล้างมือก่อนมันเหม็น แม่ไปล้างมือก่อนพอแล้วลูก
Nei, ikke sånn. Nei, ikke sånn. Det er sånn halve.
ล้างมือก่อนนะจ๊ะ แก้วตา อย่าใจ อย่าแย่ไม่เห็นนะ สกปรกมากเลย
นี่อาหารหนูเหรอ
อาหารหนูหอม หอมกรุ่น เป็นอะไรคะ เอาอิ่มกันแล้วเหรอ กินอะไรกันลูก
Dumpling.
ดัมปี้ ดัมปี้เหรอ
ลัปปี้
เอาสองสาวกินอะไรแฮมเบอร์เกอร์
คนนึงกินอาหารไม่เหมือนกันสาม
สามคนสามแม่กับสิกินผัดไทยบ่บะนี่สี่คนกับสี่อย่างอาหารนั่น
คนรวย
คุณอีกปีหน่อย ผัดไทยเสร็จแล้วจ้าของแม่เอมม่ากับบังออน ไม่ใส่กุ้งนะ เพราะว่าขี้เกียจแกะ บังออนบอกให้แกะอยู่แต่ว่าแม่เอมม่าว่าบอใส่แต่ไข่นั่นแหละสนอก มาเลยจ้าแซ่บๆเพิ่นบอกว่าอันนี้ของมาดามเพิ่นว่า อันนี้ของฉันมาสันเพิ่นว่า มากินกันจ้าสาวๆไปเล่นโรงเรียนอยู่ แบบว่า เล่นแล้วๆกะกินแล้วๆแม่เอมม่าก็จะโทรหาเขาก็จะได้กลับบ้านจ้าบัดนี้ กลับบ้าน ตอนนี้พากันไปเล่นโรงเรียนโรงเรียนใกล้ๆบ้านบางออนนี่จ้ะ โรงเรียนแฝดจ้ะซิมันก็ได้ว่าบางออนให้แซ่บปะ ไม่อร่อยเราก็ต้องบอกว่าอร่อยเนาะมากินข้าวบ้านคนอื่นไม่กล้าพูดว่าไม่อร่อยหรอก อร่อยอร่อย อร่อย ว่าจะเติมพริกป่นมันเผ็ดแล้ว บอกให้บางออนแบบปรุงเรียบร้อยไปเลยขี้เกียจปรุงเนาะ ผัดเสร็จก็กินโลด มาเลยบางอ่อนมาเด้อ มากินพร้อมกันเนี่ย อร่อย กินผัดไทยเสร็จแม่เอมม่าก็เดินทางกลับบ้านกับสาวๆได้จ้าก่อนเดินทางถึงบ้านก็แวะร้านค้าก็ได้ของมาเยอะเหมือนกันจ้ามาดูว่าได้อะไรมั่งเนาะสำหรับงานพรุ่งนี้ มาถึงบ้านแล้วก็ มาจากบ้านน้องออนแล้วแม่เอมม่าก็แวะซื้อของมาจะเพราะว่าจะจัดงานวันเกิดให้เอมม่าเอาแต่เด็กลูกไทยที่รู้จักมานะจ๊ะเนาะจัดงานพรุ่งนี้วันนี้ก็ได้ไก่มาไว้ทอด กินกับข้าวเหนียวพรุ่งนี้ไอศครีม แล้วก็อันนี้จะ เด็กน้อยกินกับช็อกโกแลตพุดดิ้งนะจ๊ะวานิลาซอส แล้วก็แม่เอมม่าว่าจะทำเค้กโอริโอวันนี้เค้กโอริโอ ไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่าดึกแล้ว แล้วก็ขนมก็แก๊กจ้ะ เขายักแงกแล้วก็ไก่ว่าจะมาแกงเสร็จหน่อไม้ดองนะจ๊ะเนาะก็ไม่รู้ว่าจะได้ทำหรือเปล่า แล้วก็วันนี้ก่อนไปสระว่ายน้ำแม่เอมม่าก็ฝากบางออนซื้อมะละกอ งานคนไทยต้องมีมะละกอนะจ๊ะ มีต้องมีตำมะละกอแล้วก็ซื้อปลานิลสองตัวจะหมักคืนนี้ไว้นึ่งกับข้าวเหนียวพรุ่งนี้กินกับข้าวเหนียวพรุ่งนี้กับเจียวแซ่บๆจ้ะ ต้นหอมผักชีแล้วก็ว่า จะซั่วไก่ซั่วไก่ทางเมืองกาญเขาเรียกซั่วไก่เขาจะใส่ผักแพรวนะจ๊ะผักแพรวด้วยนะ ส่วนขนมอันนี้ไม่ได้ให้เด็กกินนะจ๊ะเวลาเด็กจะกลับบ้านแม่เอมม่าก็จะใส่ถุงใส่ถุงมีกี่คนแล้วก็ใส่ถุงให้เด็กกลับบ้านนะจ๊ะคนนอร์เวย์เขาจะทำประมาณนี้จ้ะ จัดเล็กๆเฉพาะเพื่อนเอมม่าเด็กๆมานะจ๊ะลูกคนไทยแต่ว่าปชั้นป.7เอมม่าบอกว่าแม่เอมม่าไม่จัดนะปีนี้ไม่เอาเพื่อนที่ห้องเรียนมาเขาบอกโอ้ไม่เป็นไรก็เลยวางสิละ มันก็จะเป็นปลานิลที่ฝากบางออนซื้อ แช่น้ำอุ่นไว้ให้มัน น้ำแข็งละลายนะจ๊ะ จะหมักปลานิลไว้สำหรับนึ่งพรุ่งนี้เนาะจ้ะนึกอยากนึ่งปลานิลที่แรกว่าจะไปเก็บ ใบกระเทียมป่ามาเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าใบกระเทียมป่ามันต้องเก็บไกลจะมานึ่งกินกับปลานิลแซ่บๆเนาะจ้ะใจหนึ่งก็อยากนึ่งตัวหนึ่งอีกใจหนึ่งก็อยากเอาตัวหนึ่งน่ะไปทอดเนาะจ้ะแต่ว่าขี้เกียจมัน ไปว่ายน้ำทั้งวันเนาะกลับมาก็ดึกแล้วจ้ะพี่น้องก็เลยตัดสินใจนึ่งทั้งสองไม่ได้ทอดเลยได้จ้า นึ่งในเวลาแม่มานึ่งปลาเป็นคนใจร้อนนะจ๊ะน้ำมันจะฟูมขึ้นเห็นไหมทำให้ปลาไม่นัวจ้ะ ใส่น้องชูเยอะขนาดไหนก็ไม่นัว หั่นเป็นบ้างเป็นบ้างเนาะจ้ะ ที่จริงนั่นนึ่งปลานะ บ้านเห็นคุณยายและแม่ของแม่เอม่านึ่งปลานัวมากๆพี่น้องเวลาเขาหมักปลาเขาจะเอาเกลือเอาอะไรเค้นนวดบีบอยู่นั่นแหละแต่ว่าแม่เอม่าเป็นคนใจร้อนเนาะใส่เครื่องปรุงจ๊กๆๆเสร็จแล้วก็เอามือจับจับจับเค้นเค้นเค้นบีบหน่อยหนึ่งแล้วก็แล้วเนี่ยแม่จ้ะนี่นะก็จะมี อย่างนอมีใบเตยตะไคร้บ่ละจ้ะแล้วก็น้องชูเกลือแค่นั้นแหละจ้ะ แล้วก็ ข้าวเหนียวนี่ปกติจะใส่ข้าวเหนียวด้วยแต่ว่าญาติหมู่กลัวเพื่อนแบบบางคนเขากินไม่เป็นมีข้าวเหนียวอะไรนี่เลยแต่ว่าบ้านแม่มาไทยเมืองกาญ หมักปลาจะใส่ข้าวเหนียวด้วยจ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอนึ่งพรุ่งนี้จ้ะอันนี้ก็จะเป็น ผักกาดขาวแครอทเนาะจ้ะวุ้นเส้นแช่แล้วก็หมูสับแม่เอม่าจะผัดได้จะผัดก่อนนอนพรุ่งนี้มาจะได้ห่อปอเปี๊ยะเนาะแต่ว่ามื้อนี้ห่อบ่ได้จ้ะผัดไว้มาเย็นพรุ่งนี้นี่ปลาของเราอันนั้นก็ได้เวลาให้สาวๆนอนแม่เอม่าก็บอกว่าให้นอนนะไม่ให้เกิน5 ทุ่มทีนี้เมื่อคืนนี้ก็ลืมเอม่าแบบเปิดไฟดิสโก้เทคว่าซะแม่แล้วแม่มาปิดนะแม่เอม่าก็ลืมพี่น้องนอนจนแจ้งตื่นเช้ามาก็ค่อยมาปิด ไฟดิสโก้เทคยังเป็นแสงกระพริบกระพับกระพริบกระพับอยู่เลยเห็นบ่จนแจ้งสว่าง ว่าจะเข้ามาถอดปลั๊กเมื่อคืนนี่ไม่ลืมคักลืมเนี่ยแม่เอม่ากับเมื่อยน้ำละว่าเมื่อคืนนี่ วิวข้างนอกจะอากาศดีหรือเปล่าเนาะวันเนี้ย ถอดปลั๊กก่อนเอาด้วยจ้า อันคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แล้วนะจ้าพี่น้องขอบคุณ FC หลายๆทั้ง FC เก่า FC ใหม่ขอบคุณหลายๆจากใจจ้า บ๊ายบาย